สวัสดีครับอยู่กับผม J2G 04 นะฮะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการเล่นมือถือยังไงให้ได้ตังค์นะฮะ กับแอปพลิเคชันนี้เลย ClipClaps นะครับ หรือว่าเรียกสั้นๆว่าคลิปปรบมือหรือว่าคลิปที่มันเจ๋งๆนั่นเองก็คือดูคลิปแล้วได้เงินนะครับทำยังไงไปดูกันเลย ถ้าใครยังไม่มีแอปนี้นะครับ ก็โหลดได้เลยใต้ลิงก์นี้นะครับ นี่นะฮะ ก็เข้ามาที่แอปพลิเคชันก่อนเลยครับนี่ครับ ก็ จะมีคลิปให้ดูนะครับ เวลาเราดูคลิปไปเรื่อยๆนะครับ จะมีนาฬิกาหมุน เมื่อนาฬิกาหมุนไปถึงกล่องนะครับ เราจะได้กล่องมากล่องหนึ่งครับ กล่องเนี้ย ก็จะสามารถเนี่ยเอาไปเปิดแล้วก็ได้เป็น เหรียญมานะครับ เหรียญเนี่ยสามารถแลกเป็นเงินจริงได้นี่นะครับ ของผมก็มีอยู่ 1.55 US ดอลลาร์แล้วนะฮะก็คือพอครบ 15 ดอลลาร์เราก็จะโอนได้ก็จะมีค่าธรรมเนียม 25 0.25 ครับ 0.25 US ดอลลาร์หรือ 25 เซนต์นั่นเองนะฮะ ก็คืออันนี้ครับ 1,000 แลกได้ 1 เซนต์นะฮะ 1,000 ต่อ 1 เซนต์ตอนนี้มีอยู่ 46,000 ครับ ก็ได้ 46 เซนต์นั่นเองครับ 100 เซนต์ก็เท่ากับ 1 เหรียญนั่นเองนะฮะ ก็คือ 15 เหรียญเราถึงจะเบิกได้นะครับเราไปดูกันนี่ อันนี้คือถ้าเกิดเราไม่เลื่อนคลิปนะครับ มันจะเป็นสีเหมือนเป็นน้ำแข็งครับ ถูกแช่ไว้ แต่พอเราเลื่อนไปคลิปอื่นครับ เราก็ดูคลิปขำๆครับ ไม่ได้ทำอะไรมากวันหนึ่งก็คือ ดูคลิปตลกๆไปครับ นี่ครับ ก็หมดคลิปก็เลื่อนไปเรื่อยๆฮะ นี่ฮะ นี่ ชิวๆตลกๆดีฮะ <laughs> โอเค คราวนี้นะครับ ข้างในเนี้ยนะฮะเขาก็จะมี นี่นะครับ มีเมนูบอกว่าสมมุติว่าเราจะแลกจาก เหรียญนี่นะครับจากเหรียญทองนี่นะฮะเปลี่ยนเป็นเงินสดนะฮะนี่ครับ กดเข้ามาก็จะเป็นนี่ครับผมจะแลกได้ 46 เซนต์นั่นเองอันนี้คือสูงสุดนี่คือเลื่อนได้นะฮะกดแลกเปลี่ยนก็จะเข้ามาเป็นเงินจริงนะฮะนี่ครับก็จะเป็นเงินสด แล้วเวลาถอนเนี่ยก็คือจะถอนได้ขั้นต่ำเนี่ย15 เหรียญนะฮะผมถอนไปแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยวเปิดให้ดูถอนไปแล้ว2รอบครับไม่ใช่รอบหนึ่งคือรอบแรกเนี่ยเขาสามารถให้ถอน 10 เซนได้นะฮะ10 เซนผมถอนครั้งแรกไป10 เซนนะฮะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ แล้วก็มีแบบเติมเงินได้นี่เติมเงินเนี่ยเลือกประเทศเลือกเบอร์โทรศัพท์มือถือได้นะฮะก็คือเป็นการเติมเงินฮะ ก็คือจะ10 เหรียญก็สามารถ ถอนได้แล้วนะฮะนี่ครับเดี๋ยวมาดูกระเป๋าตังค์กันนี่ครับที่ผมถอนออกไป ครั้งแรกนะฮะก็คือ10 เซนสำเร็จนะครับ ครั้งที่2เนี่ยผมถอนตอน10 เหรียญนะครับ แต่ว่าเขาไม่ให้ถอนครับ เนื่องจากระบบมีปัญหาครับ ถอน10 เหรียญไม่ได้ขั้นต่ำเขาเลยขยับขึ้นไปเป็น15 เหรียญก็จะโดนค่าธรรมเนียมไป25 เซนนะฮะก็นี่ครับเป็น 14.85 แล้วครับ ยอดถอนทั้งหมดฮะนี่มาดูกันใน PayPal เลยนะฮะ เดี๋ยวผมเปิด PayPal ให้ดูครับ นี่นะฮะ PayPal นี่ครับ นี่คือ PayPal ของผมนะฮะ นี่นะครับ ก็มีอยู่นี่นะครับผมเปิดกิจกรรมให้ดูล่าสุด นี่เลย PayPal ของผมก็มี ยอดจากนี่นะฮะ แกน Channel Entertainment Limited นะฮะ ยอดที่ได้รับคือ 14 นี่นะครับ คือยอดล่าสุด 14.75 นะฮะ นี่เลย ดูประวัติทั้งหมดนะครับ นี่ครับ มี 2 รายการเห็นไหมครับ ที่ผมถอน ครั้งแรกเนี่ย ผมเล่นเกมวันแรกนะครับ ผมถอนเลย ผมอยากรู้ว่าถอนได้จริงไหม ผมก็เลยเล่นไปปุ๊บครบ 10 เซนผมถอนเลย ถอนออกมาเนี่ยประมาณ 3 วันครับ เขาโอนเงินมาให้เลย clearing 3 วันเลยนะฮะ แต่ว่าอัน 15 เหรียญเนี่ยครับ วันเดียวคือเขา clearing เลยครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาใช้อะไรในการวัดนะฮะ คราวนี้เรามาดูข้างในครับว่าเวลา ทำแล้วเป็นยังไงครับดูรางวัลครับ ผมได้นี่ฮะ ก็จะมี ที่หมุนนะฮะ ที่หมุนนี่ตัวทำเงินผมเลย ผมอ่ะไม่ใช่สายเกลือนะ ผมจะบอกให้ นี่เดี๋ยวผมจะปั่นให้ดูเดี๋ยวว่าโม้เลยนี่ กดเข้ามาปุ๊บนะครับ spin เลยฮะ นี่ฮะ แล้วก็รอฮะ ดูครับว่าจะได้เท่าไหร่ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอา <laughs> 50นะครับ 50นี่คือได้น้อยที่สุดนะครับ ปกติมันไม่เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวดูครั้งต่อไป ผมมาแล้ว เฮ้ย เป็นไงเป็นไงเป็นไง <laughs> ปกติมันไม่เป็นอย่างนี้ เอาไอ้ 50อีกแล้วทำไมกันนะครับ มีวิดีโอให้ดูครับ อันนี้ก็เป็นรายได้ของ ClipClaps นะครับ ก็คือเป็นการแบ่งกัน เป็นการดูโฆษณานั่นเองนะฮะ พอจบแล้วเราก็กดปิดได้นะฮะ ปิดโฆษณาไปแล้วเราก็ปั่นต่อ ได้10 10โอ้โห50อีกแล้ว ไปต่อดูวิดีโอต่อนะฮะมันก็จะเป็นวันๆไปครับ คือวันนี้ผมได้50แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยผมได้แบบว่าได้เป็นแบบเซน3เซนเลยฮะ ต่อครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยครับเขาก็จะมีแบบถอยหลัง2 1ปั๊บ นี่นะครับ ก็กดกากบาททิ้งไม่ได้นะฮะนะฮะแล้วก็มาต่อกันเลย ครั้งสุดท้ายของผมแล้ววันนี้นะฮะก็คือ ประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ จะได้1 spin นะฮะนี่นะฮะปื๊ด แต่ถ้าเราแนะนำเยอะๆนะครับ เราก็จะมีโอกาส spin เพิ่มนะครับ เอารอนะฮะเน็ตเป็นไงเป็นไงเป็นไงปึ๊บ ปึ๊บ50อีกแล้วครับโอ้โหวันนี้ต้องใส่เกลือจริงๆฮะวันนี้ <laughs> โอเคนะครับ ผมก็ได้ไป 5 5 25 250 นะฮะ 250 เหรียญทองนะฮะ ก็ยังไม่ถึงเซนนะฮะ นี่ แต่ว่าเรามีกล่องมาดูตรงนี้กัน มาดูตรงนี้กัน ตรงที่มีเลข2เนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นกล่องนะฮะ ที่เราเก็บมาจากการดูคลิปเมื่อกี้นะฮะ นี่ฮะ ผมบวกไปอีก 20 นะฮะ บวกไปอีก 86 โอ้ my god 20 นี่นะฮะ 163 นะฮะ แล้วก็สามารถเปิดรัวได้เลยทีเดียวตรงนี้ฮะ ข้างล่าง นี่เป็นไงเป็นไง ครับเปิดกล่องธรรมดา กล่องสีเงิน ไปเลย 71 นะฮะ ต่อไป 113 นะฮะ กล่องต่อไป 73 นะครับ แล้วมันก็จะมีรางวัลพิเศษนะครับ ด้านล่างนี้ครับ ถ้าเราสะสมครบตามจำนวนนะครับ เราก็จะสามารถเปิดอย่างนี้ได้ฮะ เปิดเข้าไปเนี่ย ก็จะมีให้เราเลือก 9 ช่องนะฮะ ถ้าเราเลือกได้ถูกเนี่ย เราจะได้สูงสุดถึง 10 เหรียญเลย นะฮะ อันนี้นะฮะ 10 เหรียญ อันนี้คือ 500K เนี่ยครับ ก็คือ 500,000 เนี่ยนะฮะ เราก็คือจะได้ 5 เหรียญเลย ถ้าคิดเป็นเงินนะฮะ โหได้เยอะมาก นะครับ แล้วก็จะมีปลาอีกนะฮะ ปลา เดี๋ยวผมจะเปิดปลาให้ดูครับ อันนี้ผมเล่นทุกวันเลย ก็คือเกมปลานั่นเอง เลี้ยงปลาเนี่ยได้เงินเยอะมากๆเลย นี่นะครับ กดไปที่ปลา ปลานะฮะ เราสามารถเลี้ยงปลาแล้วก็ขายปลาได้นะครับ แล้วก็มีอาหารปลานะครับ ถ้าเล่นช่วงแรกๆเนี่ยครับ เขาจะไม่มีปลาเลย แล้วเราต้องไปเลือกที่ร้านค้านี่นะฮะ แล้วก็ซื้อปลาครับ ผมซื้อปลาได้ตัวนี้นะครับ ปลาดุกหางแดงนะฮะ ปลาดุกหางแดงนี่จะได้เยอะหน่อย ก็คือจะกลายเป็นตัวนี้ครับ นี่เลย ซันฟิชนะฮะ ซึ่งขายได้ราคาดีมากๆ นี่ครับ ตอนนี้ได้ 3,300 แล้ว ก็คือ 3 เซนนั่นเอง ตัวนี้นะฮะ ก็คือเราสามารถเลี้ยงได้สูงสุด 12 ตัวนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้อาหารก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็กดรัวๆไปเลย นี่เป็นไง โอ้โห ก็เลี้ยงปลาสนุกๆนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเล่นไม่นานเลยแป๊บเดียวนะฮะ แป๊บเดียวเราก็ไปทำอย่างอื่นได้นะฮะ เราก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ จนครบจำนวนเราก็ถอนเงินได้ โห สบายมากๆเลย นี่นะครับ ก็คือปลาเนี่ยเวลาขายเนี่ยครับ เดี๋ยวผมกดไปที่ปลา นี่นะฮะ เขาก็จะมีบอกว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ถ้าจะขายนี่นะฮะ เต็มไปหมดเลยนะฮะ ผมก็จะเลี้ยงให้โตเป็นตัวสุดท้ายก่อนฮะ นี่ให้มันแบบได้ราคาแล้วก็จะขายทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกกันนะครับ ทีนี้นี่ครับมีการแจ้งเตือนก็คือผมมันเหมือนกับการฝากธนาคารนั่นเอง การฝากธนาคารก็คือ นี่นะครับ ผมยกตัวอย่างคือผมซื้อแคปฟันไว้เนี่ยนะฮะ ก็คือครบจำนวน 24 ชั่วโมง ก็คือฝากไป 5,000 เหรียญทองนะฮะ ก็คือจะได้ 5,500 นะฮะ ก็คือบวกมาเพิ่มภายใน 24 ชั่วโมงก็คือ 1 วันเนี่ยครับ ถ้าผมซื้อเนี่ยผมเลื่อนเนี่ย ก็คือ 500 ได้ 50 นี่นะฮะ 5,000 ก็ได้ 500 นะครับ นี่ครับ เหมือนการฝากธนาคารเลย แล้วก็รออีก 24 ชั่วโมงครับ เขาก็จะ ได้เหมือนได้ดอกเบี้ยครับเนี่ยครับผมซื้อไว้เต็มไปหมดเลย ก็รอนะฮะ รหัส cap code ของผมก็คือ 6073273923 นะฮะก็คือใครที่สมัครต่อจากผมนะครับ ก็จะมีรางวัลพิเศษนะครับ ก็คือกดรหัสนี้เลย โดยการกดเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ แลกเงินนี่นะฮะแล้วก็ใส่รหัสนะครับ รหัสของผมเมื่อสักครู่นะฮะกดเข้าไปเนี่ยก็จะได้รางวัลพิเศษ ซึ่งได้เยอะมากๆนะครับ ต้องลองดูนะฮะ อย่าลืมไปโหลดกันใต้คลิปนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย